สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Tantawan Tarot กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าณตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงเราหรือเปล่า อุ้ยไพ่หัวกลับ หรือว่าใครที่มาฟังเวลาไหนก็เป็นเวลานั้นนะคะ กลางคืนก็เป็นกลางคืนนะ กลางคืนนี้เขาคิดถึงเราไหมหรืออะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ เพื่อที่จะอยากรู้เนาะแบบเขาคิดถึงเราไหมเราคิดถึงเขาอะไรอย่างนี้นะคะ มี 3 ตัวเลือกเช่นเคยนะคะ ตัวเลือกที่ 1 สีเขียวอ่อนใบนี้นะคะ ตัวเลือกที่ 2 สีม่วง ตัวเลือกที่ 3 สีฟ้านะคะ เขียวม่วงและฟ้านะคะ ทำจิตใจให้สงบนะ เราเลือกใบไพ่กันได้เลย หวังว่าทุกคนจะเลือกกองไพ่กันได้แล้วนะคะ ขออนุญาตเก็บใบนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเก็บตัวที่ 2 ที่ 3 ไว้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอเขาเลือกสีฟ้ากองที่ 3 นะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่อง Tantawan Tarot กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจเดิมๆนะคะ จากคนที่มาฟังเป็นประจำสม่ำเสมอนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอดูพลังงานณปัจจุบันนะคะ ของเพื่อนๆที่มาฟังตอนนี้ค่ะว่าตอนนี้นะคะคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอดูพลังงานณปัจจุบันของพวกคุณหน่อยค่ะ เดท 5ถ้วย 5เหรียญ โอ้10เหรียญ คิงเหรียญนะคะ เป็นพลังงานที่อ่อนล้าอ่อนแรงห่อเหี่ยวหมดแรงหมดหวังสิ้นหวังนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีการเพิ่งเลิกลากันไปนะคะ จบกันไปหรือว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของความมั่นคงไว้ในอนาคตนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไปกันไม่สำเร็จ มันไปกันไม่รอดนะคะ อาจจะมีการแตกแถวระหว่างทางเกิดขึ้นนะคะ การพูดคุยการเจรจากันไม่เป็นอย่างที่ เคยคิดเคยวางแผนกันไว้นะ มันก็เลยอาจจะต้องจบแล้วก็แยกย้ายกันไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ เรามองว่าพลังงานเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะคะสำหรับใครที่กำลังเผชิญสถานการณ์แบบนี้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าณเวลานี้คนนั้นของคุณเขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่าณเวลานี้ของคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่ามาดูกัน 3 ดาบ 2 ดาบ 7 ถ้วย The World Queen of Wands นะคะ เรามองว่าคนคนนี้ของคุณนะคะ ตอนนี้ เขาไม่ได้คิดถึงคุณนะคะ เราไม่แน่ใจว่าคุณและเขาอาจจะไม่ได้เป็นแฟนกันนะ อาจจะเป็นแค่คนรู้จักกัน หรือว่าคนที่ทำงานเดียวกันนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้สนิทสนมกันมากสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้คนคนนั้นนะคะที่คุณคิดถึงนะคะ เขายังมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนยังเลือกไม่ได้นะคะ ยังไม่สามารถผ่านกำแพงแห่งความช้ำใจเสียใจหรืออุปสรรคต่างๆมากมายที่เขาเจอนะคะ เขากำลัง พยายามที่จะก้าวผ่านนะจุดๆนั้นอยู่นะคะ เขาก็เลยยังไม่ได้ โฟกัสในเรื่องของความรักครั้งถัดไปนะคะ ตอนนี้เขายังลังเลสับสนวุ่นวายใจอยู่นะคะ ในเรื่องปัญหาของเขาที่มีต่อตัวเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีคุณอยู่ในใจเขา แล้วก็เลยยังไม่ได้คิดถึงคุณนะคะ เพิ่งน้อยใจไปเลยนะคะ เขายังไม่พร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ เพื่อนๆกองนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ The Star 10 ถ้วย 7 เหรียญ Knight of Pentacles 5 ดาบนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในอนาคตนะคะ เรามองว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ มากกว่าปัจจุบันมากขึ้น อย่างปัจจุบันใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะคะ ก็จะมีการพูดคุยกันเจรจากันมากขึ้น การสื่อสารกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ มีการแบบว่าแสดงน้ำอกน้ำใจให้กันช่วยเหลือกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณเองนะคะก็จะมีความ โดดเด่นในสายตาเขามากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนใครนะคะที่แบบว่า เป็นคนที่โดดเด่นด้วยกันอยู่แล้วนะคะ มีการจีบกันก็จะมีความขยับคืบหน้าไปนะคะ ถึงขนาดขอกันเป็นแฟนหรืออะไรอย่างนี้นะ คนที่เป็นแฟนกันก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะบอกว่าเอาใจช่วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวขอคำสรุปจากไพ่หรือคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ มาดูกัน Strength Hangman 9 ไม้เท้า 3 เหรียญ The Moon นะคะ เหมือนไพ่อยากจะบอกว่านะคะ ความเข้มแข็งในตัวเองนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าความเข้มแข็งตรงนี้ไม่อยากให้มันมีมากจนเกินไป จนรู้สึกว่าตัวคุณเองมีกำแพงในชีวิตนะคะ มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยหวาดระแวงคนรอบข้างไปซะหมดนะคะ เมื่อเวลามันมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มันจะทำให้คุณมองไม่เห็นนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเสียโอกาสพลาดสิ่งดีๆนะคะ ที่เข้ามาในชีวิต เพราะว่าตัวคุณเองนะคะ ปิดกั้นโอกาสดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จงมองโลกด้วยความเป็นกลางยุติธรรมนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลนะคะ แล้วมันจะทำให้โอกาสต่างๆเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของคุณได้มากขึ้นนะคะ ไพ่กองที่1ก็จะประมาณนี้นะคะ ยินดีด้วยนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆกองนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปต่อที่ไพ่กองที่2กันเลยนะคะ กองที่2เป็นสีม่วง ใครเลือกกองไหนส่งเสียงบอกไว้ได้นะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่อง Tantawan Tarot กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาฟังกันอย่างประจำสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลย สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถกดอ่านรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานนะคะ ของเพื่อนๆที่เลือกกองที่2หน่อยค่ะ พลังงานของเพื่อนๆกองนี้เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ Queen of Pentacles 3 ดาบ ช่วงนี้ดาบขยันทำงานนะ <laughs> 4 ไม้เท้า Hermit 2 ดาบนะคะ มองว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเพื่อนๆที่มาเลือกกองนี้นะคะ คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ในเรื่องของ ความสุขหรือความคิดการเทคแคร์ดูแลใส่ใจในเรื่องของคนในครอบครัวนะคะ เหมือนคุณนะคะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อคนในครอบครัว แต่ว่าผลที่ได้นะคะ มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ มันมีการแบบ ไม่มีการ response ให้คุณเนาะมันเหมือนแบบพอคุณเซอร์ไพรส์เขาแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบเฉยๆชาๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ตัวคุณเองก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับคุณนะคะก็เลยเกิด การน้อยใจนะคะแล้วก็มีความสับสนบ้างเล็กน้อยนะคะอาจจะมีการคิดมากคิดเยอะในบางคนนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวนะคะช่วงนี้อาจจะเงียบใส่กันนิ่งใส่กันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนที่คุณคิดถึงนะตอนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะมาดูกันค่ะ9เหรียญ Lover 9ดาบอุ้ยร่วง Knight of Wands แล้วก็ The World นะคะ คิดถึงค่ะคิดถึงมากนะคะเขาคิดถึงจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะอยากจะไปหาอยากจะพบเจอคุณคือคนที่สวย perfect หล่อ perfect คนที่ใช่คนที่ตรงสเปคคนที่แบบเขาตามหาอารมณ์เหมือนนางในฝันนายในฝันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยากจะเดินทางไปหาคุณอยากจะไปพบคุณถึงขนาดแบบ คิดถึงจนแบบ ออกแนวแบบ วิตกกังวลอะคิดมากอะคิดถึงมาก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 กอไก่ล้านตัว เวอร์เนาะแต่หน้าไพ่มันเป็นแบบนี้จริงๆนะทุกคนคือมันคิดถึงมากๆคิดถึงแบบคนรักด้วยนะไม่ได้คิดถึงแบบธรรมดานะคะแล้วก็พยายามที่จะอยากเจออยากไปหาหรืออะไรอย่างนี้นะคะคุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะแต่ว่ามันอาจจะแบบยังเดินทางมาหากันไม่ได้มันก็เลยมีความคิดถึงที่มันทะลักทะล้นเบอร์นี้นะคะแบ่งไปกองอื่นบ้าง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วความสัมพันธ์โอ้ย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 ระหว่างคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะมาดูกัน8ถ้วย The Wheel of Fortune 5ไม้เท้า Empress 2ถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในอนาคตนะคะถ้าคุณรอคอยนะคะการเดินทางมาหากันและกันนะคะมองว่าคุณและเขาจะได้เดินทางมาหากันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เวลามาเจอกันเนี่ยคุณและเขาเหมือนช่วงแรกอาจจะแบบ เข้ากันได้ยากเนาะเหมือนแบบความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นะคะแต่พอระยะเวลาผ่านไปนะคะมันจะกลายเป็นว่าคุณน่ะคือคนที่ต้องตาต้องใจคือคนที่ใช่แล้วก็เป็นคนที่เขาตามหาแหละแต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มีการปรับตัวกันมากขึ้นและสุดท้ายคุณและเขาก็ เข้าใจกันรักกันนะคะ อารมณ์เหมือนแบบขอเป็นแฟนกันนะคะอุ้ยอิจฉาจังเลยอ่ะได้ Empress แล้วก็ได้2ถ้วยนะคะ เพื่อนๆกองนี้ได้เจอกันแน่ๆ แล้วคุณก็จะเข้ากันได้ดีนะคะ จากการที่คุณและเขานะคะ ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ใช้ประสบการณ์ร่วมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำสรุปหรือคำแนะนำจากไพ่กองนี้กันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะอุ้ยมากระเด็นใช่2ใบเลยค่ะ The Sun 10 เหรียญ 10 ถ้วย 8 ดาบ King of Cup บทสรุปนะคะในชีวิตคุณคือแฮปปี้ลันลา มีความสุขมีเงินชีวิตสดใสนะคะ แต่ว่าถ้าการที่คุณบังคับตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ตีกรอบให้ตัวเองมากจนเกินไป มันก็จะทำให้ตัวคุณเองอึดอัดได้นะคะ แล้วก็ไม่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าบังคับตัวเองมากจนเกินไปนะ แล้วก็ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเป็นธรรมชาตินะคะ ทำในสิ่งที่ชอบ ทำที่สิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่คิดว่ามันดีนะคะ แล้วผลลัพธ์มันจะกลับมาในสิ่งดีๆนะคะ ทำให้คุณนะคะ ได้รับการยอมรับ ได้รับการนับถือนะคะ แล้วก็ชีวิตคุณเองนะคะ ก็จะสุขสมหวังแฮปปี้ แล้วก็สดใสมากๆนะคะ เย้ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีม่วง แต่เราไม่ได้เลือกกองนี้ เราเลือกกองสุดท้าย <laughs> ไปค่ะ ไปต่อที่กองสุดท้ายนะคะ ว่ากองสุดท้ายจะเป็นอย่างไรกัน สีฟ้าใบนี้นะคะ ใครเลือกใบนี้บ้าง ขอเสียงหน่อยจ้า สวัสดีนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กับช่อง Tantawan Tarot กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาคอมเมนต์ แล้วก็มาชมอย่างประจำสม่ำเสมอ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ครบ10,000 ซับนะคะ จะดูดวงให้ฟรี100 คนนะ ยังไม่ลืมนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวกดอ่านรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ มาค่ะ มาดูกัน พลังงานเพื่อนๆกองที่3เป็นอย่างไรบ้าง ณ ปัจจุบัน งานหนักงานเยอะ <laughs> คิดมากคิดเยอะนะคะ 10 ไม้เท้า มุ่งมั่นตั้งใจหาแต่เงินนะจ๊ะ <laughs> 7 เหรียญ 5 ดาบนะคะ มีความเบื่อหน่ายเซ็งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ช่วงนี้มันแบบเซ็งๆเบื่อๆ แล้วก็ชีวิตมันแบบเงียบเหงาเงียบเหงายังไงไม่รู้นะคะ มีเดินเดินเข้ามา แล้วมองว่าไม่นานนี้นะคะ มันจะมีการจบกับสิ่งเดิมๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ เรามองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะ ใครที่รองานใหม่อยู่นะคะ แม่หมอมองว่ามีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นก็จงคว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ ถ้ามันมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คนที่คุณคิดถึงในตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ มาดูกันค่ะ มาดูกัน คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า 3ถ้วยนะคะ Empress 8ไม้เท้า 6เหรียญค่ะ 3เหรียญนะคะ คิดถึงไหมนะคะ คิดถึงมากนะคะ เขาคิดถึงคุณวันละหลายครั้งหลายครั้งนะคะ แล้วก็ออกแนวแบบคิดถึงตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ ปาร์ตี้กับเพื่อนสังสรรค์หรือมีกิจกรรม หรือมีงานหรือมีอะไรก็ช่างนะคะ คนคนนี้เขาก็ยังคิดถึงคุณนะ แล้วเขาก็อยากที่จะใช้เวลาร่วมกันกับคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ที่คุณคิดถึงนะคะ คุณคือหนึ่งในใจเขานะคะ คือคนที่ เป็นคนที่เขาตามหาเลย เขารู้สึกแบบนั้นว่าคุณคือคนที่เขาตามหา แล้วก็เขาอยากจะหายตัวได้ เพื่อที่จะมาโผล่ข้างหน้าคุณเลย เพราะว่าคุณเป็น Empress ของเขานะคะ เป็นแม่ที่ดี เป็นเมียที่ดี เป็นแม่บ้านที่ดี เป็นอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นนางในฝันพูดง่ายๆนะคะ คิดถึงไหม คิดถึงมากนะคะ อยากจะมาหาณบัดนี้เลย อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในอนาคตหน่อยค่ะ เพื่อนๆกองที่3 ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในอนาคตหน่อยค่ะ จะเป็นอย่างไร <coughs> Page of Swords 10 เหรียญ 1 ไม้เท้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย 7 ไม้เท้า Hierophant นะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ จะมีโอกาสได้พบกันนะคะ แล้วก็ได้ผจญภัยไปด้วยกันนะคะ อาจจะมีท่องทาง <laughs> ไม่ใช่ท่องทาง เดินทางแล้วก็ท่องเที่ยวนะคะ ไปผจญภัยด้วยกันตรงนั้นตรงนี้นะคะ ใช้ชีวิตเหมือนแบบลองอยู่กันแบบเป็นครอบครัว เป็นเพื่อน เป็น partner อะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันนะคะ ไปทำบุญไหว้พระนะคะ ท่องเที่ยว เดินป่าเดินเขาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อนาคตความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับโอกาสที่แบบว่า จะแต่งงานกันนะ เต็มที่ถ้าแต่งงานก็จะเป็นการแบบจัดแบบผูกข้อไม้ข้อมือเล็กๆหรืออะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้จัดงานแบบสังสรรค์ใหญ่โตนะคะ เดี๋ยวเรามาขอดูคำแนะนำจากไพ่ค่ะ ให้เพื่อนๆกองนี้ว่าไพ่อยากแนะนำอะไรหรืออยากสรุปอะไรให้เพื่อนๆกองที่3มาดูกันค่ะ High Priestess King of Wands 6 เอ้ยไม่ใช่6 9 เหรียญนะคะ Hermit Devil นะคะ เรามองว่าไพ่อยากจะแนะนำว่าอยากให้คุณนะคะมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ ตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ ในเรื่องของ ความสวยความหล่อความเป็นที่ต้องตาต้องใจนะคะ กับเพศตรงข้ามนะคะ เขาดูคุณไม่ออกเลยทีเดียวว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ เขารู้แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มั่นคงนะคะ แล้วก็น่าจะทำงานเก่ง แล้วก็โปรไฟล์คุณดีมากๆ อันนี้คือจากการมองเข้ามานะคะ เขารู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนอย่างนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆคุณดึงดูดเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็จงรักษานะคะ ในสิ่งที่เขามองคุณดีๆนี้ไว้นะคะ ด้วยตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าการที่ใครคนหนึ่งนะคะ จะเปลี่ยนการมองจากตัวคุณไปนะคะ ก็คือการกระทำของตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นจงทำตัวให้ดีดุจดังเพชร ไม่มีวันที่มูลค่ามันจะลดต่ำลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันอีกครั้งในคลิปหน้านะคะ ฝากด้วยไว้นะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกดอ่านรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ